เมื่อเราผู้มีพลังวิเศษกลับด้านมีลูกซะงั้น พวกเขาจะสามารถดูแลลูกๆของพวกเขาได้หรือไม่ ไปติดตามกันเลย นี่คือแม่ผู้มีพลังพิเศษที่มาจากไฟ ที่รักเป็นยังไงบ้างจ๊ะ นี่ไงลูกของเรา น่ารักน่าชังใช่ไหมล่ะตัว นี่ที่รักเอาผู้ไฟไปให้ลูกได้ยังไงลูกยังเล็กอยู่นะ เอางั้นเหรอ ก็ได้จ้ะ งั้นเรากลับบ้านกันเถอะนะ เอาที่รักนี่เขามีไอศครีมมาฝากลูกของเราด้วยนะ เออขอบใจมากค่ะตัว เขาคิดถึงตัวมากเลย ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะโอ้ลูกรักน่ารักจังเลยเอาละเรากลับบ้านกันเถอะนะ โอ้ลูกแม่น่ารักที่สุดเลย เย้ยนี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย ก็เพิ่งเปลี่ยนผ้าอ้อมไปนี่เองอะ นี่ลูกแกล้งแม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ ก็ได้ก็ได้ เรามาเปลี่ยนผ้าอ้อมกันแล้วกันนะ โอ้โห ถ่ายทะลุผ้าอ้อมเลยเหรอเนี่ย แม่ไม่น่าให้ลูกกินซอสพริกเลย เย้ยนั่นมันกระดาษฟอยล์หรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะใช้เป็นผ้าอ้อม ตะเดนผ้าอ้อมลูกเสร็จแล้ว ใส่แบบนี้แหละ จะได้กันไฟได้ยังไงล่ะจ๊ะ โธ่แม็กซ์หนูชอบเป็นเด็กที่น่าสงสารจริงๆอะ อย่างที่รู้แม็กซ์ไม่สามารถดื่มนมปกติได้ เพราะเขาเนี่ยชอบอะไรร้อนๆ ฮะ นี่กี่โมงแล้ว ลืมไปซะสนิทเลยนะ เดี๋ยวแม่ป้อนนมลาวาให้เองนะจ๊ะ นายขอเช็คอุณหภูมิก่อนนะ ไม่ อย่างนี้ต้องเพิ่มให้ร้อนขึ้น
No.
โอ้โห ลวกปากไม่ได้แค่รอ กินเยอะๆเลยนะจ๊ะลูกรัก อย่างนั้นแหละดีมาก เออ ได้เวลาแล้วเหรอ มามะ แม่ชงนมให้ก่อนนะ แม่อย่างเอลซ่าจะป้อนนมยังไงให้ลูกนะเหรอ เทนมลงไปในขวด จากนั้นก็นำช้อนพิเศษ แล้วก็คนให้เข้ากัน รู้ไหมนี่ไม่ใช่ช้อนธรรมดานะ มันเป็นช้อนกักความเย็น เอาล่ะ ดื่มก่อนนอนนะลูกรัก เก่งมากจ้า อืม เมื่อเอมเบอร์มีเอลซ่าแล้ว เธอก็ต้องทำงานบ้านหนักขึ้นเหรอร้องไห้แบบนี้อย่าบอกนะว่า
Oh my god!
ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว โธ่ลูกรัก งั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนผ้าอ้อมกันนะยูหู กลิ่นอาฆาตมากเลยลูก นมที่ให้กินเมื่อเช้าบูดหรือเปล่าเนี่ย อย่างนี้ต้องแป้งดับกลิ่นอับซะแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อย นั่นผ้าอ้อมแช่เย็นหรือเปล่านั่นน่ะ นุ่มแล้วก็สบายมากเลยใช่ไหม เอาล่ะนอนได้แล้วนะจ๊ะ นี่เราจะซื้อที่นั่งเด็กอ่ะ อันนี้ก็ดูดีมากเลยเธอว่าไง อ่ามันก็สวยดีนะ แต่ราคานะสิ โอ้ฉันคิดว่าฉันอยากได้อันนี้มากกว่า สีแดงเหมือนฉันเลยดูสิ อันนี้ถูกกว่าของเธอตั้งเยอะ ฉันว่าสีนี้แหละแม็กซ์จะต้องชอบแน่ๆเลย งั้นก็ซื้อเลยละกัน เพราะยังไงฉันก็อยากได้อันที่แพงกว่านะ โอเค กดซื้อเลย เออช้อปปิ้งกันเก่งจริงๆเลยนะ นี่วันนี้ฉันอยากจะออกไปช้อปปิ้งซะหน่อยอ่ะ ฉันก็อยากเหมือนกัน เออฉันนึกออกแล้ว หลังจากที่พวกเธอวางสายเราก็เดาไม่ยากนะพวกเขาจะทำอะไร ฮะนี่จะทิ้งเด็กทั้งสองคนมาไว้กับฉันคนเดียวไม่ได้นะ นี่กลับมาก่อน ทิ้งให้ฉันดูแลแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย แค่คนเดียวก็แย่อยู่แล้ว นี่สองคนเลยนะมาร์ติน เอาล่ะ เราจะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ อ๋อ นี่ไม่ทันทำอะไรเลย กินก็ลอยมาละ เฮ้ย เป็นไงเป็นกันเรา ลูกผู้ชายอย่างฉันไม่กลัวอยู่แล้ว ไหนมาให้ดูหน่อยสิ ทำไมตัวหนึ่งที่ได้เย็นขนาดนี้เนี่ย ไหนไหนไหนตัวน้อยมาขอเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อยแล้ว ดูแล้วลำบากแทนจังเลยอ้าเลี้ยงเด็กไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมมาร์ติน นี่ฉันจะเปิดบอลดูแล้วนะ เปิดเลย ฉันก็อยากดูเหมือนกันน่ะ ดีจังเลยขณะที่ลูกๆหลับพ่อก็ได้พักบ้าง เฮ้ยทำไมโซดาถึงได้อุ่นแบบนี้ล่ะเนี่ย ฉันก็ลืมไปเลยว่าป๊อปคอร์นนี่ยังไม่สุก นี่นายคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า พ่อขอพึ่งลูกหน่อยนะจ๊ะ ทำได้ดีมากแม็กซ์น้อยของพ่อ แม่หนูก็เก่งเหมือนกันลูกสาวของพ่อ แค่นี้เราก็ได้น้ำเย็นๆดื่มแล้ว นี่เป็นความคิดที่ดีเลยนะ แต่อย่าเสียงดังรบกวนลูกๆล่ะ ดื่มนมเยอะนะลูกแม็กซ์ เอาละเอลซ่าถึงเวลาดื่มนมแล้ว เออลูกทำไมลูกถึงได้น่ารักแบบนี้ นั่นแหละ ดื่มเลยจ้าดื่มให้หมด พวกนายเป็นพ่อที่เก่งมากเลย เห็นไหมลูกฉันน่ะเก่งจะตาย เย้ยนั่นมันอะไรเย็นๆตรงคอเสื้อฉันเนี่ย นี่แหละนะที่เป็นข้อดีของลูกที่มีพลังน้ำแข็ง เย้ยนั่นมันแสงไฟอะไรอะโอเคไหมมาร์ติน เออโอเค ฉันโอเค วันนี้ฉันลืมใส่ชุดกันไฟมาไม่น่าเลยอะแต่ไม่เป็นไรลูก ไฟแรงแค่ไหนพ่อก็ทนได้อะ โธ่แม่ขอโทษนะที่ปล่อยไว้กับลูกสองคนกับพ่อนะแม่สัญญาว่าต่อไปนี้แม่จะพาลูกไปด้วยทุกที่เลยเออเป็นอะไรไปละเจ๊เอลซ่าทำไมถึงไม่ยอมนอนน่ะ เอ๊ะเป็นอะไรของเขาอ่ะงั้นดื่มนมหน่อยไหมจ๊ะเอลซ่าไม่หิวเหรอคิดออกแล้วที่แท้ก็อยากกินไอติมนี่เองอ่ะก็อยากกินเหมือนกันเหรอเอ้ยคิดสิคิดเอมเบอร์โอ้แม่ลืมไปซะสนิทเลยสิใช่โฟเซนเนี่ยจะช่วยเราได้ทีนี้ก็หลับได้แล้วนะลูกรัก มาในส่วนของแม็กซ์ก็ไม่ได้อยากนอนเหมือนกันเย้ยอย่าพ่นไฟใส่แม่แบบนั้นสิพ่อลูกให้นมลูกดื่มไม่พอเหรอไหนบอกแม่มาสิกินนะจ๊ะลูกรักเย้ยนี่ขวดนมกลายเป็นถ่านเลยเหรอเนี่ยปล่อยไว้แบบนี้มีหวังบ้านต้องไฟไหม้แน่นอนอ่ะอย่างนี้ต้องนี่เลยสุดยอดกระทะของโปรดของแม็กซ์จ้าอย่าโมโหเลยนะเล่นเสร็จแล้วก็นอนได้แล้วนะลูก ในขณะที่เด็กๆกำลังหลับอยู่ก็ถึงเวลาที่แม่ๆจะใช้เวลาร่วมกันนี่เธอดูอัลบั้มพวกนี้สิฉันตั้งใจทำเองกับมือเลยนะเด็กๆอะโตเร็วเหมือนกันนะเธอว่ามาดูรูปฉันสิเอ่อเอ่อโทษทีคือแม็กซ์เผารูปเราไปหมดแล้วไม่เป็นไรหรอกไว้ค่อยทำใหม่วันหลังก็ได้ นี่ที่รักนี่เด็กเล็กขนาดนี้จะกินมัสเมลโล่ได้ยังไงกันล่ะ งั้นก็ลองเอานี่ให้แม็กซ์กินก็แล้วกันนี่ตัวทำอะไรลงไปเนี่ยฮะโทษทีที่รักคือเขาแค่อยากกินมัสเมลโล่ปิ้งเท่านั้นเองอะนี่ถ้าไม่ช่วยก็ไปเลยไปเฮ้ยนี่ฉันมีลูกชายกี่คนกันเนี่ยน่าโมโหจริงๆเลย โอ้ลูกรักเป็นอะไรไปอะทำไมถึงร้องไห้ไม่หยุดแบบนี้ไหนลองดื่มนมหน่อยไหมหรือว่าเอาของเล่นหน่อยไหมจ๊ะปล่อยไว้แบบนี้แย่แน่เลยอะโอ้ลูกอยากกินไอติมเหรอ งั้นพ่อกินก็แล้วกันเฮ้ไอติมเหรอคิดออกแล้วเป็นไงล่ะเอลซ่าลูกชอบไหมเป็นเด็กก็ต้องดูสารคดีแบบนี้สินะ โตมาลูกสาวของพ่อจะได้ฉลาดฉลาดไง เอาละนะเอลซ่าพ่อคิดว่าลูกหลับแล้ว ฝันดีนะจ๊ะ เด็กๆน่ะโตไวนะจะบอกให้ไม่น่าเชื่อว่าแค่เดือนเดียวก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นพอไหมจ๊ะแม็กซ์ทีนี้ก็เป่าเค้กได้เลยแต่ขอพรก่อนนะ อือกลิ่นสาบที่ไหนเนี่ย ดีนะที่ครั้งนี้ฉันเอาหน้ากากมาด้วยสุขสันต์วันครบรอบหนึ่งเดือนนะลูกพ่อ มาในส่วนของครอบครัวเอลซ่าก็ไม่ลืมที่จะฉลองเหมือนกัน เย้ยกลิ่นอะไรเนี่ยนี่ตัวไม่ได้แปรงฟันให้ลูกเลยใช่ไหมอะฮะ ตัวก็ไปนั่งทำไมตรงนั้นกันเล่า อ๋อเค้กกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเอาไปละลายให้เองอะโถจิมเดี๋ยวทุกอย่างก็เข้าที่เองนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่พวกนายจะเฉลิมฉลองร่วมกัน เอ๊ะแล้วชายเสื้อฟ้านั่นเป็นใครว่าไงจะให้ฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กงั้นเหรอได้งั้นส่งเด็กมาได้เลยเลี้ยงเด็กน่ะเรื่องจิ๊บจิ๊บสำหรับฉันไม่ต้องบอกก็รู้ว่านายเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ดีมากๆภูมิใจในตัวนายจริงๆว่าไงเจ้าหนูน่ารักน่าชังเลยนะทั้งสองคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กจากปีศาจจะออกมาน่ารักขนาดนี้อันนี้นี่เป็นของขวัญที่น้าเนี่ยอยากจะมอบให้หนูๆทั้งสอง
Arriba.
นี่มันดูไม่ไวไปหน่อยเหรอสำหรับเด็กแค่หนึ่งเดือนเนี่ย
Arriba.
เออก็โอเคอะแต่เด็กขนาดนี้ใส่หมวกกับรองเท้าได้ยังไงกันล่ะ เอ้ยจะรอดไหมเนี่ยวันนี้เออคิดออกแล้วนี่เลยที่เป่าฟองมหัศจรรย์เป่ายังไงก็ไม่มีวันหมด ฉันว่านายทำให้เด็กๆกลัวแล้วนะเฮ้อที่แท้ก็อยู่นี่เองตามหาตั้งนานกว่าจะเจอก่อนป้อนขอเต้นหน่อยละกันอ้อสเต็ปใช้ได้เลยใช่ไหม เอาละดื่มให้อร่อยนะเห็นไหมล่ะใครมีลูกก็มาฝากฉันได้ คุณคิดยังไงกับเด็กน้อยเอลซ่าแล้วก็แม็กซ์คอมเมนต์บอกให้เรารู้ทีว่าคุณชอบเด็กน้อยคนไหนมากที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดฮาจากชุมชุมทริก